สวัสดีครับ วันนี้พามาชมคอนโดแปลงครับ ริมทะเล มาดูโครงการ The Energy หัวหินนะ นี่ครับ ของเราอาคารชื่ออาคารกฤษณานะครับ อันนี้ผมอยู่หน้าโครงการนะ หน้าอาคาร The Energy หัวหินนะครับ นี่ฮะ เป็นคอนโดครับ ชั้น 7 ครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องฮะ นี่อาคารทางเข้านะ เดี๋ยวพาชมเลยครับ เป็นระบบคีย์การ์ดนะฮะ อันนี้คีย์การ์ด มีส่วนกลาง อันนี้คือพาชมกันแบบ real ๆนะฮะนี่ห้องโถงนะขึ้นมาเจอห้องรับรองก่อนเลย เดี๋ยวพาขึ้นลิฟต์ฮะ อันนี้คลิปที่จะทำเนี่ยฮะ จะทำทั้งหมดไว้3คลิปนะฮะ ไล่ดูได้เลยครับ เอาชั้น 7 ฮะ เป็นห้องใหม่นะครับ ยังไม่เคยมีผู้อยู่อาศัยครับเฟอร์นิเจอร์พร้อมเลยครับตู้เย็น ทีวี ไมโครเวฟ 1ห้องนอน 1ห้องน้ำ 1ห้องโถงฮะ เดี๋ยวพาชมห้องก่อนครับ ส่วนพวก สาธารณูปโภคเนี้ย พวกสระว่ายน้ำ ที่ออกกำลังกายเดี๋ยวพาชม อันนี้ถึงแล้วชั้น 7 เดี๋ยวให้ดูวิวกันนะ โครงการใหญ่เลยครับ The Energy หัวหินครับ เดี๋ยวพาชมภายในห้องก่อนครับ เนี่ยครับสักครู่นะสักครู่นะครับ เนี่ยฮะ ห้องเราในห้องนี้นะครับ เดี๋ยวผมไขเลย นี่ครับ ห้องใหม่เลยครับ เฟอร์นิเจอร์ยังไม่ได้นี่เลยนะ ยังไม่ได้แกะเลยนะ ตู้เย็น ไมโครเวฟเนี่ยครับ ทีวี อันนี้โซฟาผมเพิ่งเอานี่ออกฮะ ดึงพลาสติกออก ส่วนระเบียงด้านหน้าเนี่ยครับ ระเบียงตัวนี้อาจจะต้องทำความสะอาดนิดนึงฮะ ตั้งแต่ซื้อมานี่ไม่เคยนอน ไม่เคยอยู่เลยครับ ห้องนอนครับ เนี่ยฮะ พลาสติกยังไม่แกะเลยครับ ตู้เสื้อผ้า เนี่ยครับ นี่พาชมแบบเรียวๆเลยนะ เนี่ยครับ นี่ตู้เสื้อผ้า มีแอร์ทุกห้องนะฮะ1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องรับแขกครับ นี่ครับสระน้ำฮะ คลิปนี้จะทำคลิป ทางเข้าขึ้นมานะฮะแล้วก็มาถึงจนมาถึงห้องเนี่ยครับส่วนอีกหนึ่งคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมทำ เอาไว้ด้านหน้าฮะว่าลงไปข้างล่างเนี่ยมี สระว่ายน้ำเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ อยู่ภายในอีกหนึ่งคลิปส่วนคลิปนี้ให้ดูคลิป รายละเอียดในห้องฮะ31 ตารางเมตรนะฮะพื้นที่ใช้สอย 31.55 ครับ นี่ห้องน้ำครับ คือใหม่ทุกอย่างเลยนะฮะ เนี่ยครับ ราคาเปิดขายอยู่ที่ 1,350,000 บาทครับ 31.55 ตารางเมตรนะ พื้นที่ใช้สอยแล้วก็ ห้องใหม่ฮะ ไม่เคยนอนไม่เคยอยู่อาศัยเลยครับผม The Energy หัวหินครับโครงการ ท่านใดสนใจฮะเดี๋ยวผมจะลงรูปภาพเพิ่มเติมไว้เนี่ยนะฮะภายในเพจ Facebook ที่ดินสวยอยุธยาครับ ท่านใดสนใจคอนโดเนี่ยซื้อเก็บไว้ มาพักผ่อนฮะวันหยุดได้ฮะ เบอร์โทรก็ 089-085-8515 นิวครับ โทรมาสอบถามข้อมูลได้ครับรับนัดรับชมห้องได้ครับ ฝากคอนโดอันนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ